อ่ะ
พรุ่งนี้เจอกัน
EP ที่หกโบขอปิดท้ายด้วยคนนี้เลยค่ะ MVP ของวันนี้
นะ มีเสียงวิทวิทด้วยเฮียคืออะไร
สิบแปดล้านใจของวันนี้นะคะ
ยี่สิบ
ยี่สิบล้านใจเลยเหรอ โอ้โห ไหนดูดิเฮีย ไหน โอ้โหยี่สิบล้านใจจริง ๆ ว่ะ
นี่ไง
โคตรจะปังเลยอะ
คือตัวอย่างของคนที่กำลังดูไลฟ์สดเฮียอยู่
ใช่ แล้วเขาช่วยกดใจเห็นปะ
เขากดตลอดเลย
นี่ you แบบ support your dad อะ
แล้วคนที่ไลฟ์สดดูไลฟ์สดเฮียคือตัวเท่านี้หมดเลยนะ
อ๋อ นั่งกด เขาเหมือนเล่นเกมไง เออ นั่งกดสนุกอ่ะแล้วรุ่นนี้ทำอะไรคะ รุ่นรุ่นนี้อยากกลับบ้านนอนแล้ว รุ่นนี้อยากนอนแล้ว
โอเคทุกคน
อ่ะเอาเป็นว่าเจอกันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ได้เจอหน้าหลานแล้วว่า
ต้องเจอหน้าวินนี่แล้วพรุ่งนี้ทุกคนรอดู
สมเบน เจออีโบแน่ แล้วก็ค่ำคืนนี้นะคะ สุดท้ายแล้วสำหรับภาพที่เขาทองแบบนี้นะคะ ก็สะดือเขาจะไม่จุดอย่างนี้แล้วนะคะสะดือเขาจะโดนหุบเข้าไปแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะคะ แล้วก็บ้านเราจะมีสมาชิกเพิ่มใหม่ อีกกี่คนก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะสำหรับค่ำคืนนี้ EP 6 ของโบติดไปแล้วนะคะ ต่อไปเจอ EP 7 ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ สวัสดี